จิ้งจอกภูเขาหิมะ กิมยงประพันธ์ นอนพรัตน์เรียบเรียง บทที่หนึ่ง เสียงเฟี้ยวคราหนึ่งลูกเกาทันขนนกดอกหนึ่งยิงขึ้นจากหลังหุบเขาทิศตะวันออกแหวกผ่าอากาศดังอื้ออึง ทะลุลำคอห่านป่าตัวหนึ่ง ห่านป่าพกพาลูกเกาทันขนนกพลิกตีลังกากลางอากาศหลายทอดร่วงลงบนพื้นหิมะ ด้านทิศตะวันตกที่ห่างไปหลายสิบวาปรากฏม้าสี่ตัวเหยียบย่ำหิมะขาวโพลนห่อตะบึงอย่างเร่งร้อน คนขี่บนหลังม้าได้ยินเสียงเกาทันพากันหยุดม้าราวกับนัดแนะกันไว้ ม้าทั้งสี่ตัวล้วนเป็นม้าดีลำตัวสูงพุ่งถี่ พอถูกเหนี่ยวรั้งก็หยุดยั้งทันที ผู้คนบนหลังม้าทั้งสี่เห็นห่านป่าต้องเกาทันร่วงหล่นลงต้องโห่ร้องชมเชยในใจต้องการดูว่าที่ปล่อยเกาทันเป็นคนเยี่ยงไร รอคอยชั่วขณะ ในหุบเขาปราศจากผู้คนปรากฏออกมากลับได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้น คนยิงเกาทันจากไปแล้ว ในคนขี่ม้าทั้งสี่เป็นชายชราร่างผอมสูงท่วงท่าปราดเปรียวผู้หนึ่งขมวดคิ้วเล็กน้อยกระตุ้นม้าไปยังหุบเขาที่หลงเหลือสามคนติดตามไป พออ้อมพ้นมุมเขาเห็นเบื้องหน้าลี้เศษปรากฏม้าห้าตัวควบตะบึงเกิดม้าตะกุยหิมะกระเซ็นขนคอม้ากระพือต้านลม ดูท่าไม่สามารถตามทัน ชายชรานั้นยกมือขึ้นกล่าวว่า
ฮึงซือเฮีย ความนี้มีเลือดในพิสดารอยู่บ้าง
ฮึงซือเฮียศิษย์ผู้พี่แซ่หึงที่ว่าก็เป็นชายชราผู้หนึ่ง รูปกายค่อนข้างอ้วนไว้หนวดสองแฉกบนร่างคลุมเสื้อคลุมหนังเตียวท่าทีคล้ายพ่อค้ารุ่มรวย มันได้ยินชายชราผอมสูงกล่าวเช่นนี้ก็ผงกศีรษะรับวกม้ากลับมาข้างแส้ห่านป่าสะบัดแส้ม้าออกหวดใส่พื้นหิมะดังฉับ พอตวัดแส้ม้าขึ้นปลายแส้ก็ม้วนซากห่านป่าขึ้นมา มันเพ่งดูก้านเกาทันพลันอุทานออกมา คนทั้งสามได้ยินเสียงอุทานพากันไสม้าเข้ามา หึงซือเฮียนั้นโยนทั้งห่านป่าทั้งเกาทันให้กับชายชราผอมสูงร้องว่า
ง้วนซือเฮียโปรดดู
ชายชราผอมสูงยื่นมือซ้ายรอบวูบรับซากห่านป่าไว้พอเพ่งมองลูกเกาทันบนคอห่านป่าต้องร้องว่า
อยู่ที่นี้เอง รีบตาม
พลางหันหัวม้าไล่ติดตามไปก่อน บนเนินเขาเวิ้งว้างสุมหิมะขาวโพลนทุกทิศทางไร้ผู้คนสัญจรง่ายกับการติดตาม ผู้คนที่ร่วมทางอีกสองคนล้วนอยู่ในวัยฉกรรจ์ คนหนึ่งร่างสูงใหญ่บ่ากว้างนั่งบนม้าพ่วงพีสูงใหญ่ตัวหนึ่งยิ่งองอาจหน้าเกรงขามอีกผู้หนึ่งรูปกายสันทัดใบหน้าซีดขาวจมูกถูกแช่แข็งจนแดงฉาน คนทั้งสี่ร่ำร้องโดยพร้อมเพรียง ม้าทั้งสี่ตัวพ่นควันเป็นเส้นสายตะกุยฝีเท้าติดตามไป ตอนนี้เป็นเดือนสามของปีที่สี่สิบห้าในรัชกาลกษัตริย์เคียงหลงแห่งแมนจู ช่วงเวลานี้กังหนำดินแดนตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงมวลบุปผาเบ่งบานสะพรั่งแต่ถิ่นกันดารเหน็บหนาวที่เชิงเขาเชียงแปะซัวนอกกำแพงใหญ่นี้หิมะน้ำแข็งเพิ่งหลอมละลายปราศจากรูปเค้าของฤดูใบไม้ผลิ อรุโณทัยเพิ่งลอยขึ้นจากหลังเขาแสงแดดเรื่อเหลืองส่องต้องร่างแต่ไม่รู้สึกอบอุ่นแม้แต่น้อย ในภูเขาแม้หนาวเหน็บแต่ภายใต้การเร่งม้าห่อตะบึง ไม่นานคนขี่ทั้งสี่ล้วนมีเหงื่อซึมจากหน้าผาก บุรุษฉกรรจ์ร่างสูงเปลื้องเสื้อคลุมชั้นนอกออกพาดบนอานม้า มันสวมชุดหนังพื้นแพรเขียวเอวห้อยกระบี่ยาวหน้าตาบูดบึ้งขุ่นเคือง ดวงตาคล้ายมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาร่ำร้องเร่งม้าไม่หยุดยั้ง คนผู้นี้คือเจ้าสำนักคนใหม่ของเทียนเล้งมึงสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือฉายาเท่งเล่งเกียรติกระบี่มังกรทยานชาวหุนขี สำนักมังกรฟ้ามีวิชากระบี่ฝ่ามือเป็นสองสุดยอดที่มันร่ำเรียนกล่าวได้ว่าประสบความสำเร็จแล้ว ชายหน้าขาวเป็นซือตีศิษย์ผู้น้องมัน ฉายาห้วยเล้งเกียงกระบี่มังกรหวนจิ๋วหุนเฮียง ชายชราผอมสูงมีศักดิ์เป็นซือเจ็ดศิษย์ผู้น้องของอาจารย์ พวกมันฉายาฉิกแชร์ชิ่วมือเจ็ดดาวง้วนสือโต นับเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือ ชายชราสวมชุดหนังเตียวล้ำค่ากลับเป็นเจ้าสำนักมังกรฟ้าฝ่ายใต้ ฉายาอุ้ยจิ้นเทียนน้ำสถานฟ้าทักษิณฮึงกิจ เรื่องราวครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้อย่างใหญ่หลวง ดังนั้นมันดั้นด้นเป็นพันลี้รอนแรมถึงนอกกำแพงใหญ่ พาหนะที่คนทั้งสี่ขับขี่ล้วนเป็นม้าดีนอกกำแพงใหญ่มีฝีเท้าจับอึดใจเดียววิ่งห่อเป็นระยะทางเจ็ดแปดลี้ไล่หลังม้าเบื้องหน้าทั้งห้าตัวจวบจนอยู่ห่างไม่ไกลชาวหุนขีร้องดังๆว่า
นี่ท่านที่นับถือหยุดไว้
คนที่เบื้องหน้าทั้งห้านั้นไม่แยแสสนใจกลับห่อม้าเร็วกว่าเดิม ชาวหุนขีตวาดเสียงเกรี้ยวกราดว่า
หากไม่หยุดไว้ อย่าได้โทษว่าพวกเราเสียมารยาทแล้ว
ได้ยินคนเบื้องหน้าคนหนึ่งร้องเพ้ยหลังบังเหียนหมุนตัว ที่หลงเหลือสี่คนยังคงควบตะบึงต่อไป ชาวหุนขีเร่งม้านำหน้าเห็นคนผู้นั้นหนาวคันพาดเกาทัน ปลายเกาทันเล็งมายังทรวงอกมัน ชาวหุนขีขวัญกล้าฝีมือเข้มแข็งไม่นำพาเกาทันคุกคามยกแส้ร้องดังๆว่า
นี่เป็นเทาซี่เฮียหรือ พี่แซ่เทา
คนผู้นั้นหน้าตาคมคายคิ้วเรียวจรดจรอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีสวมใส่ชุดรัดกุมพอได้ยินเสียงร้องของชาวหุนขีพลันเปล่งเสียงหัวเราะร้องว่า
รับเกาทัณฑ์
เสียงเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวดังติดต่อกันลูกเกาทันขนนกสามดอกแยกย้ายเป็นบนกลางล่างสามทางยิงจู่โจมมาถึง ชาวหุนขีคิดไม่ถึงมันยิงเกาทันรวดเร็วปานนี้ต้องใจหายวูบตวัดแส้ม้าออกกระแทกลูกเกาทันสายบนและสายกลางสองดอกร่วงหล่น จากนั้นกระตุ้นบังเหียนม้าม้าพุ่งพีกระโดดลอยตัวขึ้น ลูกเกาทันดอกที่สามจึงพุ่งเรียบท้องม้าผ่านวางขาทั้งสี่ข้างไปห่างกันเพียงไม่กี่นิ้ว บุรุษหนุ่มนั้นหัวเราะฮาฮาหันหัวม้าควบขับต่อไป ชาวหุนขีขุ่นแค้นจนหน้าเขียวคล้ำกระตุ้นม้าที่ติดตามไป มือเจ็ดดาวง้วนสือตรงทักถามว่า
หุนขีเยือกเย็นไว้ไม่ต้องกลัวมันโบยบินขึ้นฟ้าได้
พลันกระโดดลงจากหลังม้าเก็บเกาทันขนนกบนพื้นหิมะทั้งสามดอกขึ้น พบว่ามีลักษณะเดียวกับที่ยิงผ่านป่าตัวนั้นต้องแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่า
เป็นเด็กน้อยนี้จริงๆ
ชาวหุนขีขบกรามกล่าวว่า
รอสักครู่พบพานสื่อมวยศิษย์ผู้น้องที่เป็นหญิง ดูว่านางมีคำพูดใดจะกล่าว
คนทั้งสี่รอเป็นเวลาชั่วน้ำเดือด บนเส้นทางเมฆขามายังไม่บังเกิดเสียงฝีเท้าม้า ชาวหุนขีร้อนรุ่มใจขึ้นมากล่าวว่า
ข้าพเจ้าจะไปดู
พลางสายม้าย้อนกลับไป มือเจ็ดดาวมองดูเงาหลังมันทอดถอนใจกล่าวว่า
นี่ยากที่จะตำหนิมันได้
สถานฟ้าทักษิณฮึงกิจถามว่า
ง้วนสื่อเหียท่านว่าอะไร
มือเจ็ดดาวสั่นศีรษะไม่ตอบคำชาวหุนขีควบม้าเป็นระยะทางหลายลี้เห็นม้าสีเทาตัวหนึ่งหยุดยืนอยู่กลางพื้นหิมะดารุณีชุดขาวนางหนึ่งคุกเข่าข้างหนึ่งกับพื้นหิมะคล้ายกำลังค้นหาอันใด ชาวหุนขีร้องถามว่า
สื่อมวยเรื่องอันใด
ดารุณีชุดขาวไม่ตอบคำพลันยืดกายขึ้น ในมือถือวัตถุสีเหลืองอร่ามท่อนหนึ่งสะท้อนประกายใต้แสงอาทิตย์ ชาวหุนขีเดินเข้าใกล้ยื่นมือรับมาเห็นเป็นพู่กันเล็กๆหลอมจะทองคำยาวประมาณสามนิ้วด้ามหนึ่ง ปลายพู่กันแหลมคมก้านพู่กันสลักอักษรเล็กๆเป็นคำกัน พู่กันทองด้ามนี้ดูไปทั้งเป็นของเล่นและสามารถใช้ต่างอาวุธลับดังนั้นขมวดคิ้วถามว่า
ของนี้ได้มาจากที่ใด
ดรุณีชุดขาวกล่าวว่า พวกท่านออกไปแล้วข้าพเจ้าก็ติดตามหลังมาเพิ่งควบม้าถึงที่นี้พลันปรากฏม้าตัวหนึ่งไล่หลังมาพุ่งผ่านข้างกายข้าพเจ้าไป คนขี่บนหลังม้าตวัดมือวูบซัดพู่กันเล็กๆด้ามนี้ใส่ ใส่ข้าพเจ้า เอ่ยถึงตอนนี้พลันหน้าแดงระเรื่อตะกุกตะกักอ้ำอึ้งไป ชาวหุนขีเพ่งมองนางเห็นใต้ผิวพรรณขาวผุดผ่องปานหิมะของนางทอแววระเรื่อดังแต้มชาติขนตาหลุบลงเล็กน้อยเป็นทีท่าเอียงอายของเอกสตรีอดวาบหวิวใจไม่ได้ จากนั้นบังเกิดความระแวงสงสัยขึ้นถามว่า
ท่านทราบหรือไม่ว่าที่พวกเราติดตามเป็นผู้ใด
ผู้ใด ชาวหุนขีขึ้นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า
ท่านไม่ทราบจริงๆ
ดารุณีชุดขาวเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าไหนเลยทราบได้
เป็นชายในดวงใจของท่าน
ดารุณีชุดขาวถามโพล่งว่าทำชื่ออันหรือ คำพูดพอกล่าวใบหน้าแดงระเรื่อด้วยความอุทัศน์หว่างคิ้วชาวหุนขีถึงกับคล้ายเคลือบคลุมด้วยเมฆดำชั้นหนึ่งร้องว่า
ข้าพเจ้าพอบอกว่าเป็นชายในดวงใจของท่าน ท่านก็กล่าวเสริมว่าเทาจื้ออัน
ดารุณีชุดขาวได้ยินมันกล่าวเช่นนี้ใบหน้ายิ่งแดงเข้มกว่าเดิม ในดวงตาสุกใสกระจ่างปรากฏประกายน้ำตากลิ้งกลอกไปมาขยี้เท้าร้องว่า มันเป็นสามีในอนาคตของข้าพเจ้าย่อมเป็นชายในดวงใจของข้าพเจ้า ชาวหุนขีเดือดดาลเป็นการใหญ่เสียงเช้งเมื่อชักกระบี่ยาวออกดารุณีชุดขาวกลับสืบเท้าเข้าหาหนึ่งก้าวร้องว่า ถ้ามีความกล้าหาญก็ฆ่าข้าพเจ้าเถิด ชาวหุนขีขบเคี้ยวเคี้ยวฟันมองดูใบหน้าที่เชิดขึ้นของนางต้องบังเกิดความรักยากตัดรอนร้องว่า
แล้วคนไปเถอะ
วกกระบี่วูบแทงใส่ตำแหน่งหัวใจของตัวเอง ดารุณีชุดขาวพลันชักกระบี่ควงแขนปัดปายเสียงติงคราหนึ่งกระบี่สองเล่มปะทะกันประกายไฟหลายจุดแลกกระจาย ชาวหุนขีกล่าวอย่างเครียดแค้นว่า
ท่านเมื่อไม่เห็นข้าพเจ้าอยู่ในสายตาใหญ่ต้องปล่อยให้ข้าพเจ้าเจ็บช้ำขมขื่นมากกว่า
ดารุณีชุดขาวสอดกระบี่คืนฝักช้าๆกล่าวเบาๆว่า ท่านก็ทราบเป็นบิดายกข้าพเจ้าให้แก่มันไหนเลยเป็นการตัดสินใจของข้าพเจ้าเอง ชาวหุนขีเลิกคิ้วกล่าวว่า
ข้าพเจ้ายินยอมติดตามท่านร่อนเร่ไปสุดขอบฟ้าอยู่ร่วมกันในป่าเขาลึกล้ำกลางเกาะล้างท่านไฉนไม่ยินยอม
ดารุณีชุดขาวทอดถอนใจกล่าวว่า ซือกอข้าพเจ้าล่วงรู้ความลับที่ท่านมีต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามิใช่คนโง่เง่ไหนเลยไม่รำลึกถึงคุณความดีของท่าน แต่ท่านรับตำแหน่งเจ้าสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือเราแล้วหากเราทำเรื่องเช่นนั้นชื่อเสียงของสำนักมังกรฟ้าย่อยยับอับปราไหนเลยแบกหน้าในยุทธจักรได้ ชาวหุนขีร้องดังๆว่า
ข้าพเจ้ายินยอมแหลกลานเป็นผุยผงเพื่อท่าน ต่อให้ฟ้าถล่มทลายก็ไม่สนใจ แยแสแยกันกับตำแหน่งเจ้าสำนัก
ดารุณีชุดขาวยิ้มเล็กน้อยเกาะกุมมือมันเบาๆกล่าวว่า ซือกอข้าพเจ้าจึงไม่ชมชอบนิสัยที่วู่วามปานเปลวเพลิงไม่คำนึงถึงทุกสิ่งของท่าน ชาวหุนขีถูกนางกล่าวเช่นนี้ไม่อาจอาละวาดได้ ทอดถอนใจกล่าวว่า
แล้วท่านไฉนถือของเล่นที่มันมอบให้เป็นเช่นของวิเศษ
ผู้ใดบอกว่าเป็นมันมอบให้ข้าพเจ้าไหนเลยเคยเห็นมันมาก่อน
เฮ้อของเล่นมีค่าเช่นนี้ยังมีผู้ใดถือเป็นอาวุธลับจริงๆบนพู่กันไม่ใช่สลักชื่อของมันหรอกหรือหากไม่ใช่มันเป็นผู้ใดให้แก่ท่าน
ดารุณีชุดขาวกล่าวอย่างแง่งอนว่า ท่านไม่เอาแต่หวาดระแวงก็อย่าได้สนทนากับข้าพเจ้า พลางกระโดดปราดถึงข้างม้าสีเทาทะยานขึ้นบนหลังม้ากระตุ้นบังเหียนควบม้าพุ่งจากแล่น ชาวหุนขีรีบขึ้นม้าติดตามไปใช้รองเท้าหนังกระทุ้งท้องม้าติดต่อกันชั่วขณะก็ตามทัน น้อมตัวยื่นมือขวาเหนี่ยวรั้งบังเหียนม้าสีเทาไว้ ร้องว่า
ซื่อม่วยฟังข้าพเจ้ากล่าว
ดารุณีชุดขาวยกแส้ม้าหวดใส่มือมันกล่าวว่าปล่อยมือถูกผู้อื่นพบเห็นเข้าจะเป็นอย่างไร ชาวหุนขีกลับไม่ปล่อยมือเสียงฉาดคราหนึ่งบนหลังมือปรากฏริ้วรอยโลหิตสายหนึ่ง ดารุณีชุดขาวไม่อาจหักใจได้กล่าวว่า ท่านยังต้องตอแยข้าพเจ้าอีก เป็นข้าพเจ้าไม่ดีท่านฟาดมวยอีกเถอะ ดารุณีชุดขาวแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ข้าพเจ้าเมื่อยมือฟาดมวยไม่ออกแล้ว ชาวหุนขีกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า
ข้าพเจ้านวดให้แก่ท่าน
พลางยื่นมือฉุดแขนนาง ดารุณีชุดขาวหวดแส้ลงยังศีรษะคราครั้งนี้ชาวหุนขีเบี่ยงศีรษะหลบเลี่ยงยิ้มพลางกล่าวว่า
ท่านไฉนไม่เมื่อยมืออีก
ดารุณีชุดขาวปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่า ข้าพเจ้าเรียกท่านอย่าได้กระทบถูกข้าพเจ้า ชาวหุนขียิ้มประจบกล่าวว่า
ตกลงอย่างนั้นท่านบอกมาว่าพู่กันทองนี้ที่แท้ได้จากที่ใด
ดารุณีชุดขาวยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นชายในดวงใจของข้าพเจ้ามอบให้ไม่ใช่มันมอบให้หรือเป็นท่านมอบแก่ข้าพเจ้า ชาวหุนขีบังเกิดความหดหู่จู่โจมจิตใจเลือดลมระอุประดังคิดอาละวาดอีกครา แต่เห็นนางยิ้มพริ้มพรายดังบุปผาริมฝีปากแดงเต้นระริกเผยเห็นฟันขาวราวหินหยกเพลิงโทสะถึงกับมอดสลายลง ดารุณีชุดขาวถลึงตาใส่มันถอนใจเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ซือกอข้าพเจ้าได้รับการเกื้อกูลจากท่านตั้งแต่เล็กท่านดีต่อข้าพเจ้ายิ่งกว่ากอกอร่วมสายเลือดข้าพเจ้าไม่ใช่คนไม่มีหัวใจไหนเลยไม่คิดตอบแทน อย่าว่าแต่พวกเรา เพียงแต่ตอนนี้บิดาตายอย่างสยดสยองสำนักมังกรฟ้าเราตกอยู่ในห้วงคับขันสำคัญท่านไฉนกลับไม่ยอมให้อภัยข้าพเจ้า ชาวหุนขีงงงันวูบไม่มีคำพูดจะกล่าวโบกมือซ้ายกล่าวว่า
ท่านกล่าวถูกเสมอข้าพเจ้ามักเป็นฝ่ายผิดไปกันเถอะ
ดารุณีชุดขาวแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าช้าก่อน หลวงผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งซับหยาดเหงื่อบนหน้าผากมันกล่าวว่า กลางดินแดนหิมะหลั่งเหงื่อไม่ปักชิดระวังจะเป็นหวัด ชาวหุนขีวาบหวามดื่มด่ำสบอารมณ์อย่างบอกไม่ถูกโทสะอัดอดมาลายเป็นธาตุอากาศหวดแส้ใส่ตะโพกม้าสีเทาของดารุณีชุดขาวเบาๆสองคนสองม้าควบขับเคียงคู่ไป ดารุณีชุดขาวเรียกว่าช่างแชบุญ มาดแม้นยังเยาว์วัยแต่นับว่ามีชื่อเสียงที่นอกกำแพงใหญ่เนื่องเพราะนางรูปโฉมงามสกรานมีนิสัยปราดเปรียวบูหลินแคว้นเลี่ยตังจึงตั้งฉายานางเป็นจิ้นหมอเตียวน้องเตียวขนแพร หนูเตียวโลดละลิ้วบนพื้นหิมะดุจเหินบินทั้งฉลาดเฉลียวคำขนแพรย่อมเปรียบเปรยความงามของนาง บิดาของนางคือเจ้าสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือรุ่นก่อนนามช่างกุยหลงคืนกสิกร ช่างกุยหลงเพิ่งถึงแก่กรรมไม่นานดังนั้นช่างแชบุญจึงอยู่ในเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์ ทั้งสองควบม้าชั่วขณะก็ติดตามสถานฟ้าทักษิณมือเจ็ดดาวจินหุนเหียนทั้งสามทับมือเจ็ดดาวเหลียวมองชาวหุนขีแวบหนึ่งถามว่า
ไปนานปานนี้พบเห็นอันใด
ชาวหุนขีหน้าแดงวูบกล่าวว่า
ไม่มีใด
สองเท้าหนีบท้องม้ากระตุ้นม้าห่อตะบึงไป เดินทางอีกหลายลี้ภูมิประเทศสูงชันขึ้นหิมะสูงแน่นหนาทั้งสี่ไม่กล้าเร่งม้าได้แต่ผ่อนคลายบังเหียนควบหยอกย่างไปช้าๆพออ้อมหุบเขาสองแห่ง ทางภูเขายิ่งสูงชันอันตราย พลันได้ยินเสียงม้าร้องดังจากทางซ้ายมือ ชาวหุนขีใช้เท้าขวาสะกิดบังโกลนม้าพุ่งเฉียงเฉียงออกไปทิ้งตัวลงที่หลังต้นสนใหญ่ต้นหนึ่ง ซุกซ่อนร่องรอยไว้ก่อนค่อยกวาดตาไปเบื้องหน้า เห็นใต้ต้นไม้ริมเนินเขาหลายต้นผูกม้าห้าตัว บนพื้นหิมะปรากฏรอยเท้ามนุษย์แถวหนึ่งทอดตรงขึ้นเขา ชาวหุนขีร้องว่า
ซื่อเจ็ดทั้งสองโจรน้อยหลบหนีขึ้นเขาแล้วพวกเรารีบตาม
สถานฟ้าทักษิณมีนิสัยรอบคอบกล่าวว่า
ฝ่ายตรงข้ามหากจงใจชักนำพวกเรามายังที่นี้น่ากลัววางกับดักอยู่บนภูเขา
ชาวหุนขีกล่าวว่า
ต่อให้เป็นถ้ำเสือวังมังกรก็ขอบุกบันสักครา
สถานฟ้าทักษิณได้ยินมันกล่าวอย่างวู่วามรู้สึกไม่พอใจ กล่าวกับมือเจ็ดดาวว่า
หงวนซือเฮียท่านคิดเห็นอย่างไร
มือเจ็ดดาวไม่ทันตอบคำช่างแชบุญชิงกล่าวว่า มีสถานฟ้าทักษิณหึงซือเจ็ดอยู่ที่นี้ต่อให้เป็นกับดักร้ายกาจกว่านี้ก็ไม่ต้องกลัว สถานฟ้าทักษิณยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า
ดูจากท่าทีพวกมันแสดงว่าเดินทางอย่างรีบร้อนมีคล้ายวางกับดักไว้เยี่ยงนี้เถอะ
ชี้มือไปทางขวากล่าวเสร็จต่อ
พวกเราอ้อมทางขึ้นเขาวกกลับมาจู่โจมโดยที่พวกมันไม่ทันระวัง
ชาวหุนขีร้องว่า
อุบายอันประเสริฐ
สถานฟ้าทักษิณและพวกทั้งหลายลงจากหลังม้าผูกม้ากับใต้ต้นสนใหญ่ ตลบชายเสื้อยาวด้านล่างขึ้นผูกกับวางเอวทุ่มเทวิชาตัวเบากระโดดโลดแล่นขึ้นเขาทางขวามือ ละแวกนี้ปรากฏไม้ป่ารกครึ้มหินผาระเกะระกะไม่สะดวกกับการเดินเหินแต่เพิ่มเครื่องกำบังไม่ถูกศัตรูพบเห็น คนทั้งห้าตอนแรกทยอยขึ้นไปทีละคน เวลาพอนานเข้าเริ่มแบ่งแยกความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของฝีมือ สถานฟ้าทักษิณและมือเจ็ดดาวเคียงบ่าเคียงไหล่นำหน้าชาวหุนขีล้าหลังวาเสก ช่างแชบุญและจิวหุนเฮียงอยู่หลังอีกหลายวา ชาวหุนขีครุ่นคิดขึ้น เฮิงซือเจ็ดเป็นเจ้าสำนักฝ่ายใต้ฉายาสถานฟ้าทักษิณ ไม่ทราบวิชาฝีมือของฝ่ายใต้มันกับฝ่ายเหนือเราที่แท้ผู้ใดสูงผู้ใดต่ำ วันนี้ต้องขอรับทราบดู ดังนั้นเกรงลมปราณเร่งฝีเท้าพลันชิงล้ำหน้าสถานฟ้าทักษิณทั้งสองไป ได้ยินสถานฟ้าทักษิณชมเชยว่า
ชาวซี่เฮียมีฝีมือยอดเยี่ยมนับเป็นวีรบุรุษกำเนิดจากคลื่นลูกหลังจริงๆ
ชาวหุ้นขี้เกรงว่ามันติดตามทันไม่กล้าเหลียวหน้าไปเพียงกล่าวว่า
ซื่อเจ็ดโปรดชี้แนะให้มากไว้
ปากกล่าววาจาฝีเท้าไม่หยุดยั้งชะงักวิ่งตะบึงชั่วขณะคล้ายได้ยินเสียงฝีเท้าพอเหลียวหน้าไปถึงกับใจหายวูบที่แท้สถานฟ้าทักษิณและมือเจ็ดดาวอยู่ด้านหลังไม่ไกลรีบเร่งฝีเท้าพุ่งโถมไปหลายวา สถานฟ้าทักษิณยิ้มเล็กน้อยติดตามหลังอย่างแนบหน้า บนภูเขาหิมะสูงหนากว่าเดิมเส้นทางทอดคดเคี้ยวย่อมเดินเหินยากเย็น เพียงชั่วทูบไม่ครึ่งดอกชาวหุนขีค่อยๆเชื่องช้าลง พลันรู้สึกร้อนวูบที่ต้นคอคล้ายมีคนพ่นลมหายใจใส่ ขณะจะเหลียวหน้ามองไหล่ขวาพลันถูกตบเบาๆได้ยินสถานฟ้าทักษิณกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า
เด็กน้อยเร่งฝีเท้าเข้า
ชาวหุนขีใจหายว่าเกรงกำลังพุ่งโถมไปเบื้องหน้า การถาโถมครั้งนี้แม้สลับสถานฟ้าทักษิณทั้งสองล้าหลังสิบกว่าวาแต่จิตใจก็สับสนลมหายใจหนักหน่วงหน้าผากมีเหงื่อซึม มันยกแขนเสื้อเช็ดเหงื่อบนหน้าผากหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่ช่างแชร์บุญซับเหงื่อให้กับมัน มุมปากปรากฏรอยยิ้มขึ้นวูบได้ยินเสียงเหยียบย่ำหิมะทางด้านหลังสถานฟ้าทักษิณทั้งสองติดตามมาอีกครา สถานฟ้าทักษิณเห็นชาวหุนขีหนึ่งถมหนึ่งเชื่องช้าทราบว่าวิชาตัวเบาของมันเป็นรองตนเอง เพียงแต่มือเจ็ดดาวเร่งรุดเคียงบ่าเคียงไหล่ตลอดเวลา ตนเองวิ่งเร็วมันก็เร่งเร็วตนเองวิ่งช้าลงมันก็ผ่อนช้าตาม ดูท่าไม่ได้ทุ่มเทอย่างสุดกำลังต้องครุ่นคิดขึ้น
พวกท่านสองซือเจ็ดหลานสิวันนี้คิดทดสอบเราผู้เฒ่า
ดังนั้นสูดลมหายใจคำหนึ่งทุ่มเทตัวเบาที่คร่ำเคร่งฝึกปรือมาหลายสิบปีปลิวผ่านเนินเขาหิมะที่ลื่นไถลไป สำนักมังกรฟ้าก่อตั้งเมื่อราชวงศ์แมนจูความจริงเป็นสำนักเดียวเมื่อถึงรัชกาลคังฮีฮ่องเต้ศิษย์ทั้งสองของเจ้าสำนักไม่ลงรอยกัน เจ้าสำนักพอถึงแก่กรรมก็แบ่งเป็นฝ่ายเหนือและใต้ ฝ่ายใต้มีปมเด่นที่ปราดเปรียวดุร้ายฝ่ายเหนือเน้นหนักที่หนักแน่นดุดัน วิชาฝีมือของทั้งสองหน่วยมาจากต้นตอเดียวกัน ตอนใต้อาจมีข้อแตกต่างอยู่บ้าง วิชาตัวเบาขึ้นเขาถือเป็นปมเด่นของฝ่ายใต้ สถานฟ้าทักษิณแม้ร่างอ้วนเตี้ยพอใช้วิชาประจำสำนักออกกลับแคล่วคล่องอย่างลิงค่าง ชั่วพริบตาก็ล้ำหน้าชาวหุนขีไปลี้เศษ มือเจ็ดดาวกลับเคียงบ่าเคียงไหล่กับมันตลอดเวลา สถานฟ้าทักษิณเร่งเร็วขึ้นหลายครั้งคิดสลับจากมันแต่ทุกครั้งเพียงล้ำหน้าได้ไม่กี่วามือเจ็ดดาวก็ไล่ติดตามมา เห็นห่างจากยอดเขาเพียงสองสามลี้สถานฟ้าทักษิณยิ้มพลางกล่าวว่า
หงวนซือเฮียพวกเราประลองฝีเท้าดูว่าผู้ใดถึงยอดเขาก่อน
มือเจ็ดดาวกล่าวว่า
เราไหนเลยตามฮึงซือเฮียทันได้
สถานฟ้าทักษิณกล่าวว่า
ไม่ต้องเกรงใจแล้ว
คำพูดเปล่งจากปากพุ่งโถมขึ้นไปดุจเกาทัณฑ์อึดใจเดียวห่างจากบนยอดเขาไม่กี่วา พอเหลียวหน้ามองเห็นมือเจ็ดดาวอยู่ด้านหลังตนเองวาเศษจึงเกรงลมปราณพิษโถมขึ้นไป มือเจ็ดดาวพลันกระโดดปราดขึ้นทิ้งตัวลงที่ข้างกายมันกล่าวเบาๆ
ทางด้านนั้นมีคน
พลางชี้มือไปยังพุ่มไม้ซ้ายมือของยอดเขา สถานฟ้าทักษิณใจหายวูบครุ่นคิดขึ้น
คนผู้นี้มีตัวเบาเหนือล้ำกว่าเรา
เห็นมันงอตัวก้มศีรษะย่องฝีเท้าเดินไปยังพุ่มไม้จึงตามติดอยู่ด้านหลัง ทั้งสองเดินถึงหลังต้นไม้ซ่อนตัวอยู่หลังหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ชะโงกศีรษะมองออกไป เห็นเบื้องหน้าปรากฏประกายอาวุธแปลกประหลาด ชุมนุมด้วยผู้คนห้าคน สามคนถืออาวุธแยกย้ายเฝ้าเส้นทางสามสาย แสดงว่าเกรงเกรงผู้คนบุกรุกเข้ามา อีกสองคนหนึ่งสะบัดจอบเหล็กกล้าหนึ่งกวัดแกว่งพลั่วเหล็กขุดคุ้ยที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งกลับลงมืออย่างรีบร้อนแขนทั้งสี่ข้างเคลื่อนไหวไม่หยุดยั้ง สถานฟ้าทักษิณกล่าวเบาๆว่า
คนทั้งสองเป็นพ่อลูกแซ่เทาแห่งหัวอิมเบชวงจริงๆอีกสามคนเป็นใคร
มือเจ็ดดาวกล่าวเบาๆว่า
เป็นหัวหน้าโจรของหัวอิมเบชวงล้วนเป็นชนชั้นตึงมือ อืมพอดีห้าต่อห้า ฮึงซือเฮียรอท่านและหุนขีย่อมไม่หวั่นวิตกแต่หุนเอียงและแชบุญอ่อนด้อยไปแล้วสมควรลอบจู่โจมกำจัดศัตรูคนสองคนที่หลงเหลือค่อยจัดการง่ายเข้า
สถานฟ้าทักษิณขมวดคิ้วกล่าวว่า
เรื่องราวหากแพร่สะพัดเข้าสู่ยุทธจักรบอกว่าสำนักมังกรฟ้าเราลงมือลอบประทุษร้ายใหญ่ไม่ใช่ถูกจอมยุทธทั้งแผ่นดินหัวร่อยอก
มือเจ็ดดาวกล่าวเสียงเย็นชาว่า
เพื่อล้างแค้นให้กับช่างซือเฮียต้องตัดรากถอนโคนไม่ละเว้นแม้สักคนเดียวพวกเราเองไม่บอกย่อมไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ของพ่อลูกแซ่เทายากจัดการปานนี้จริงๆ
มือเจ็ดดาวผงกศีรษะชั่วครู่จึงกล่าว
หากสู้กันตัวต่อตัวผู้น้องไม่มีความมั่นใจได้ใช่
สถานฟ้าทักษิณทราบว่าแม้แต่ช่างกุยหลงถึงแก่กรรม มือเจ็ดดาวนับเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของสำนักมังกรฟ้าฝ่ายเหนือ ฟังว่าระหว่างที่ช่างกุยหลงมีชีวิตยังเกรงเกรงมันสามส่วน เมื่อครู่ประลองตัวเบาขึ้นเขา มันคล้ายมีเจตนาอ่อนข้อจึงไม่แพ้ไม่ชนะ หากทุ่มเทอย่างสุดกำลังเกรงว่าตนเองต้องพ่ายแพ้ ดังนั้นผงกศีรษะกล่าวว่า
ผู้น้องเป็นแขกย่อมให้หงวนซือเฮียสั่งการ
มือเจ็ดดาวลอบแค่นเสียงครุ่นคิดขึ้น
ท่านคิดเป็นผู้กล้าเราจะเป็นคนต่ำช้าเอง
ดังนั้นไม่กล่าวอะไรยามนี้ชาวหุนขีก็เร่งรุดถึง ชั่วครู่ให้หลังจิวหุนเอียงช่างแชร์บุญทั้งสองก็ทยอยมาถึง มือเจ็ดดาวกล่าวเบาๆว่า
หึงซือเฮีย หุนขีและเราซัดเหล็กเหลี่ยมพิษจัดการกับผู้คนดูลาดเลาทั้งสาม ค่อยกลุ่มจู่โจมสองพ่อลูกแซ่เทา รอจนพวกเราลงมือหุนเอียงและแชบุญค่อยสะอึกเข้าสมทบ
คนทั้งสี่พอฟังจึงย่องฝีเท้าก้มกายลงเคลื่อนเข้าใกล้ช้าๆช่างแชร์บุญตามติดอยู่ด้านหลังมือเจ็ดดาวเรียกเบาๆ มือสเจ็ด มือเจ็ดดาวชะงักเท้าลงถามว่า
เรื่องอันใด
ช่างแชร์บุญกล่าวว่า สองพ่อลูกแซ่เทาให้จับเป็น มือเจ็ดดาวเหลือกตาขึ้นกล่าวเสียงแผ่วทุ้มว่า
เจ้ายังคิดปกป้องเจ้าโจรน้อยเขาจื้ออัน
ช่างแชร์บุญกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่ใช่มัน มือเจ็ดดาวหน้าเขียวคล้ำดึงเกาทัณฑ์ขนนกที่เสียบอยู่บนสายรัดเอวออกมาส่งไปในมือนางกล่าวว่า
เจ้าลองเปรียบเทียบเองนี่เป็นลูกเกาทัณฑ์ที่เมื่อครู่โจรน้อยนั้นใช้ยิงหั่นป่า
ช่างแชร์บุญรับเกาทัณฑ์ขนนกมา มองเพียงแวบเดียวถึงกับสองมือสั่นสะท้าน ชาวหุนขีอยู่ข้างกายนางมองดูนางมากกว่ามองดูศัตรู พอเห็นสีหน้าท่าทีของนางนี้ถึงกับทั้งยินดีทั้งเดือดดาล ที่ยินดีคือเทาจื้ออันคงไม่อาจรักษาชีวิตไว้ ที่เดือดดาลคือเห็นนางรักผูกพันต่อโจรน้อยนั้นอย่างลึกล้ำ มันมีนิสัยวู่วามยิ่งคิดยิ่งขุ่นเคือง ขณะจะกล่าวแดกดันมือเจ็ดดาวพลันตบไหล่มันชี้มือไปยังกลางหลังของคนดูลาดเลาทางทิศตะวันออก ยามนั้นช่างแชบุญและจิวบุญเอียงล้วนหมอบร่างลงไม่คืบหน้าต่อไป มือเจ็ดดาวสถานฟ้าทักษิณชาวหุนขีทั้งสามพากันหมายตาศัตรูผู้หนึ่ง ในมือล้วนกำเหล็กเหลี่ยมพิษสามตัวย่องฝีเท้าเข้าใกล้ เหล็กเหลี่ยมพิษเป็นอาวุธลับประจำสำนักมังกรฟ้ายอมซัดออกทั้งรวดเร็วทั้งแม่นยำมีหนำซ้ำมีพิษร้ายแรงถูกซัดทำร้ายสามชั่วยามต้องตาย ชาวยุทธจักรจึงตั้งชื่อเป็นตุยเมียปักเล้งจุยเหล็กเหลี่ยมมังกรพิษทวงชีวิต ชาวหุนขีครุ่นคิดขึ้น สื่อเจ็ดให้เราซัดใส่ผู้คนทางทิศตะวันออกเรากลับจะใช้เหล็กเหลี่ยมพิษปลิดชีวิตเจ้าโจรน้อยเขาจื้ออันทั้งสามารถล้างแค้นของสำนักอาจารย์ทั้งกำจัดก้างขวางคอหากรอสักครู่แค่กุมมันทั้งเป็น วิการยาวนานฝังมากหลายไม่ทราบสื่อม่วยมีความคิดอย่างไรอีก พอตกลงใจยิ่งคืบคลานเข้าใกล้เห็นห่างจากศัตรูไม่ถึงห้าสิบเก้าจึงหมอบฟุบลง เพ่งมองเงาหลังที่ขยับขึ้นลงของทางจื้ออัน เพียงรอมือเจ็ดดาวโบกมือส่งรหัสสัญญาณเหล็กเหลี่ยมทั้งสามตัวจะซัดพุ่งออกในบัดดล เสียงเช้งพลันดังจอบเหล็กกล้าในมือเทาจื้ออันกระทบถูกโลหะที่ฝังอยู่ในดินชนิดหนึ่ง มือเจ็ดดาวยกมือซ้ายขึ้น ขณะจะทิ้งลงพลันได้ยินเสียงซี่ซี่ติดต่อกัน ในพื้นหิมะข้างเคียงปรากฏอาวุธลับเจ็ดแปดชนิดซัดพุ่งออกแยกย้ายจู่โจมใส่เทาจื้ออันและพวกทั้งห้า อาวุธลับเหล่านี้ชำแรกขึ้นจากใต้ดินอย่างกระทันหัน ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววล่วงหน้า นับว่าพิสดารสุดคาดคิดสองพ่อลูกแซ่เทามีฝีมือสูงเยี่ยม อาวุธลับแม้ซัดออกในระยะใกล้จู่โจมอย่างไม่คาดหมาย ยังมีสายตาหลักแหลมฝีมือว่องไว ยกจอบยักษ์ลวกกระแทกอาวุธลับร่วงหล่น